ขอประทานโอกาสกราบเรียนพระเดชพระคุณที่เคารพยิ่ง เกล้าทั้งปวงเป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนา มีความมุ่งหวังที่จะขอบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา จึงขอกราบถวายตัวเป็นศิษย์ในสำนักวัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้ และเมื่อได้รับการบรรพชาอุปสมบทแล้ว จักตั้งใจศึกษาประพฤติปฏิบัติในพระธรรมวินัย และจะประพฤติปฏิบัติตนตามคำสั่งสอนทุกประการ กราบเรียนด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
กราบ นั่งพับเพียบพนมมือ
ที่หนึ่ง นายคณิน ฉายาสุขนินโด เข้ามาเลยครับ ลำดับที่สองนายสิริพจน์ ฉายา ณัฐสิริโก สาม
สุดๆเลย อยู่ได้สุดๆเลย สุดเลย
นายเอเดรียน ฉายาสุปัญโย
นี่ทำไมสูงจัง
มาสูง Where you from? Switzerland ตัวแทน สี่นายกันตพัฒน์ฉายาสุวิวัฒโน ลำดับที่6เลยนะครับที่5ไม่มา นายเตชะพลฉายาเตชะวโร ลำดับที่7นายปริญญวัฒน์ฉายาชุติปัญโย ลำดับที่8นายจิรณพงษ์ฉายาปิยะจรโน ลำดับที่9นายทีทวัฒน์ ฉายาชุติเศรษโธ ลำดับที่10นายธนจักรฉายาเขมทโน
เสียดายผมเลย โกนหัวจะหล่อกว่านี้
ลำดับที่10นายธนจักรฉายาเขมทโน ลำดับที่11นายสหรัฐฉายา ปุณณโท ลำดับที่2นายเมฆฉายาทิตวัฒโน ลำดับที่3นายเวทิตฉายาธรรมชุติโก ลำดับที่ 14 นายคุณชยาสุภคุโน ลำดับที่ 15 นายกิติภพ เดี๋ยว พาพระพี่เลี้ยงพาไปกราบช้ารอบหนึ่งเพราะใบ รายชื่อไม่มีแล้วก็ฉายายังไม่ได้นะครับ